สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาบุกบ้านพี่บะพาเพลิน มื้อนี้เขาจะมาไลฟ์สดคอนเสิร์ตกันครับ เดี๋ยวไปกันเลยว่าเราเตรียมของกันจั่งใด
เจ้าหนาวมุมนี้มันจะเห็นไป มันจะเห็นไปนี่นะครับเรื่องมึง เอาไปนี่เป็นแบ็คกราวด์ข้างหลัง
บ่เห็นคือ
ว่ามัน
เราเห็นก็เห็นเครื่องเดียว
งวดงวดหน้าหันมาทางนี้ครับ
ตอนแรกว่าสิเขานี่แหละมันจังได้มุมกว้างเขาแบบ สามเหลี่ยมไป ปิดหน้าต่างมันก็แจ้ง สิฮ้อน ปิดก็ได้บ่ปิดก็ได้ ปิดก็บ่ฮ้อน
หน้ามือกลองเลย แม่บ่เห็นหน้ามือกลองอะ
ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านข่อยนะครับพี่น้องชาว บุรีรัมย์ทุกท่านนะครับวันนี้กับคอนเสิร์ตครับทีมมโหรีสาน รถแห่ทีมออดิโอมาทิทางด่วนที่หนึ่งครับมอบความสุขกับพญาชัยใจเกินร้อย หมอรักเยียเมืองย่าโมครับกับการดนตรีมหาสารคามครับ นี่กับงานมหรสพจนาสุรัชกล้านามนะครับขอบคุณ เจ้าภาพ นำทีมโดยคุณพ่อสงวนกล้านาครับคุณแม่ทองอินกล้านาและคุณแม่เสงี่ยมกล้านา นายสุรเชษฐ์นางคำพรกล้านาพร้อมทีมงานเจ้าภาพ ญาติพี่น้องลูกหลานสู้ผู้สู้คนครับผม
เก็บของครับเก็บของเก็บของ เก็บของเก็บของ
เดี๋ยวนี้ครับมอบและแห่มโหรีสานจากทีมงานก๊อฟแก๊ปการดนตรีมหาสารคาม เจ้าไปรับกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพหน่อย LDD เด้อเจ้าภาพเมื่อเด้อ ฤดูกาลนี้ครับฝากติดตามรถแห่ทีมอดิโอมาตรคามทั้ง 3 หน่วย 3 คันด้วยกันละกันนะครับผม วันนี้มีเสื้อ FC ทีมอดิโอมาจำหน่ายนะครับผมท่านสามารถสั่งซื้อกับทางทีมงานได้เลย คณะแม่ครัวอยู่ใสคณะแม่ครัวอยู่ใสชูมือเบิ่งดู โอ้ แอลดีๆนะแม่ครัวแอล
พิณสามสายมีกี่สาย
ฮะ
พิณสามสายมีกี่สาย
พิณสามสายมีกี่สายมีหกสาย ผิด มีเท่าไหร่
มีสามสาย
แต่ยังว่าพิณสามสายมีจากสายอยู่
ฝนลิ้นฝนลิ้นฝนลิ้น
ไม่แยกกันอย่าง ไม่แยกกันอย่าง
ซอสามสายมีกี่สาย
ซอสามสาย เป็นคำตอบที่ผมมั่นใจมากแล้วมันก็จะถูกต้องนี่ครับซอสามสายก็มีสามสายครับ
ถูกต้องครับโอ้
เบิร์ดเก่งเถอะวะ ปาตัว
เมืองนอกจากอถามกูว่าพิณสามสายมีกี่สาย มีหกสาย
ไม่มีหก
3 คูณ 3เป็นหก
3 คูณ 3เดี๋ยวหกตายยังคัก <laughs> โอ้นี่ เรียนอยู่โรงเรียนไหนเนาะ